ได้บักต้องมาสองหน่วยค่ะ ตำบักต้องกินส้มยามเที่ยง มา ตำใส่บักเขือนำค่ะพี่น้อง เสียงนี่ หา
เสียง
ตำบักพริกค่ะ อันดับแรก ตำบักต้องแซ่บๆ กลางเว็นค่ะ ตำพริกแหลกแล้ว บักต้องลงไปเลยค่ะ บักต้องแล้วก็บักเขือที่ซอยฝานใส่กันไว้ค่ะ เอาลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้าลงไปเลยจ้ะพี่น้อง นัวๆ ลงไปเลย น้ำตาลค่ะ น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยผงชูรสจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องครบแล้ว ยั่วเลยค่ะ ซิมรสค่ะ ชิมรสพี่น้องแซ่บๆ เติมน้ำปลาหน่อยนึง เรียบร้อย นี่ค่ะพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อกับตำบักต้อง ตำแบบธรรมดาบ้านเฮานี่ค่ะ แล้วๆ มาเด้อค่ะพี่น้อง ตำบักต้องแซ่บๆ ค่ะ หวานๆ ส้มๆ แซ่บๆ พี่น้อง นี่ค่ะ หน้าตาตำบักต้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ มา มาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปง่ายๆ สั้นๆ ส่ำนี้เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ